สำบายดีพี่น้อง เอา กินข้าวกับหยังคือเป็นตาลิโตนแท้ เป็นตาแมบแมบคือจั่งเด็กน้อย ถืกพ่อด่าแท้ เฮ็ดตามันมื่นพ่อแมบแมบคือจั่งถืกพ่อด่านี่แหม เป็นตาลิโตน
มาพี่น้องกินข้าว
คือจั่งเด็กน้อย ไปมึนมาแล้วถืกพ่อด่า
โอ้ย ยังบ่ได้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
กินโลดเฒ่า อันใดแซ่บ กินโลด
แซ่บบ่แซ่บแต่มันแบบ มันมีแนวกินเนาะ แต่ขอบคุณป๋าเชื่อเห็ดป่าด้วยนะครับ
เราซื้อเนื้อแห้งมาให้
เนื้อแห้งมาให้ หยุดก็ได้กินอยู่ดอกครับ แต่ว่าลองมากินนี่
กินบ่ลง กินของหวานรองลงแล้วก็กินน้ำพร้อมบ่ คันคือจั่งอยู่เดี๋ยวนี้ข้อยคือสิจ่อยอยู่อะ แต่ว่าเพิ่นหยุดสิจ่อยบ่ <laughs> กินข้าวกับของหวานมีแต่สิอ้วนเด้เนาะ
น้ำนั่นมาพร้อมเด้
อิหยัง
น้ำเผิ้งมากินกับข้าวพร้อม กินเพื่ออยู่ นี่ขออนุญาตฉันมังสวิรัติ
กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน กินไปเถอะ อันใดแซ่บก็กินไป บ่ได้ว่ากันพี่น้อง
ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อน ทีมงานก็อบอ้าวครับมื้อนี้ ฝนตก ฝนตกวันก่อนเนาะ ได้กินบ่เฒ่ากันได้กินเล็กน้อย ลองไหม
กินโลด
เอาให้ชิมมึง
บ่ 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 บ่
เอา ก็คือว่าก็จังเครียดให้ข่อยแจ้ง ปั๊บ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 ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน พี่น้องเอ้ย กินเหมือนก่อนข่อยเลยสิไหว
คันข่อยหือแล้วคือหือ คันว่าอื้อ คันกินหมดนี่ว้าย เจ้า คือกินหมดนี่จากข่อยเลยเหรอ คันว่าหือก็กินเลย
น้ำไหลลงก่อน
กินของหวานปานใดก็ยังสิเอาน้ำไหลลงอยู่
โอ้ย โอ้ย ก็เลยตรวจหมู่ตั้งเต็นท์เนาะ อยู่นอนเพิ่นได้ก็เลยย่างมา
เออ ธรรมดาแล้วก็หาเงิน บ่ได้ว่าเขาดอก
สู้ไป
คนเฮาก็ทำมาหากินเนาะ
เขาก็ใจ
บ่ดิ้นรนก็บ่ได้
เขาก็เอาใจสู้คักอยู่เลยเนาะ เล็กๆน้อยๆก็ได้ เขาจังเฮาก็สู้คือกัน สู้ๆคือกัน
สู้ไปเถอะ ซ้ำลูกเรียนจบ
ซ้ำถืกรางวัลที่ 1 ติ
ซ้ำถืกรางวัลพี่น้องยังอวยพรมาให้ สาธุให้พ่อยุทธถืกรางวัลที่ 1 นั่นเด้
พะนะ
ขอให้ลาวได้พักผ่อนแน่ว่าซั่น
เฒ่าดอก
ถืกหยังพี่น้องเอ้ย แต่ตัวเดียวก็ยังบ่ถืกอยู่ จั่งใดจั่งสิมีวาสนานำเพิ่น ถืกรางวัลที่ 1 ถืกใบเดียวแม่ติ้งก็เอาดอก ก็พอใจแล้วล่ะ ใบเดียว 6 ล้านน่ะ
ล้านนี่พ่อพี่พ่อน้อง
ว้าย บ่พอ บ่กะว่าสิถืกให้พี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย ของฉัน
ว้าย ถืกเลขก็ถืกใบเดียวยังสิมาให้พี่ให้น้องอยู่ก็เบิดเท่าแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ ผิดกันแต่ว่าท่านได้ซื้อแพะ <laughs> มันจะมากินบักเขือกวนตัวนี้
บ่ พญายุทธว่าซั่นดอกเนาะ
พี่น้องทั้งหลาย
ถืกใบเดียวสิพ่อพี่พ่อน้องเดี๋ยวก็สั้นกัน จะสะถืกเท่าซั่น ถ้าสิถืกเลขยังเดียวไปพ่อพี่พ่อน้อง
เครียดให้เฮาอีกละ
เอ้ย แล้วแต่ละ
ถืกเลขก็บ่ได้ใช้เงินนำ บ่ได้ว่าอีกละ
โอ้ยเนาะ ซั่นก็อย่าสะถืก แต่ซั่นมันสิผิดกันกับพี่น้อง แต่ว่าท่านนี่ แต่ว่าซื่อๆก็ยังสิผิดกันเหรอ
ซ้ำมันเลี้ยงแพะก็บอกกูบักเขือ แต่แพะมันสิมากินบักเขือกูหั่น กูเลยมาปลูกขวางกันทางแพะกูหั่น เอ๊ะ มันหวานนะมัน
เจ้าเว้าเดี๋ยวนี้ เจ้าเว้าอีหยังเจ้าก็ผิดเด้อเฒ่า <laughs> เจ้าห้ามเว้าเป็นเด็ดขาด
เนี่ย
เว้าหยังขึ้นมาก็ผิดเด้กับข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ แม่นเว้าคำเดียวก็ผิดเด้กับข่อย เว้าหยังก็ผิด เจ้าต้องรูดซิปไว้หรือพลาสเตอร์ปิดปากไว้
อิหยังก็ปิดวาจา 7 วันติ อะไรแบบนั้นติ
เพราะว่าข่อยเครียดให้เจ้ามาตั้งแต่เจ้าบ่ซื้อบักตาลให้ข่อยมื้อวานนี้ เจ้าเว้าหยังขึ้นเจ้าก็ผิด
แล้วมื้ออื่นซื้อให้
อีหลีบ่
นั่นแม่น
ห้ามตั๋วเด้ โอ้ย หน้ามาเลยไปให้พี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังติเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เสื้อผ้าเฮาแตก โอ ตาก แห้งตากพะนะ เสื้อสูทเจ้าแห้งหมดแล้วติเฒ่า เอา เจ้าเป็นผู้เก็บมามื้อเช้าแหม มันแห้งแล้วติ
กองขยะอยู่นี่
ยังว่ามันแห้งแล้วบ่ อันใดบ่แห้งก็เอาไปตาก
ครับ
บ่แม่นสิได้เอาไปตาก <laughs> เออ เจ้าครับได้คำเดียวเท่านั้น
ครับ
เออ ถูกต้องแล้ว ห้ามเว้าแนวอื่น
เดี๋ยวผมจะไปทำแล้วนะครับ
ถูกต้องแล้ว ให้เว้าครับอย่างเดียว
ครับ ผมไม่สบาย เป็นไข้หวัด 2 วัน ถูกบังคับมันอย่างเงี้ย ซักผ้า ตากผ้าอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน บางทีมันก็ตอแต
อย่าไห้ อย่าไห้
จะไปดูก่อนนะ
เป็นไง ไง
มันที่มันติดเตะ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
คือว่าเอาไปแท้
เอาเป็นหยังเว้าส่ำนี้ก็สิไห้
บ่ได้ไห้ มันแสบตา
สาบอกว่าให้เว้าคำเดียวว่าครับ ครับ
ครับ
ซื่อ
ก็จะเอาผ้าไปตากไง เนี่ยก็บังคับให้เขาไปตากผ้าทุกวัน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง